สวัสดีครับ สงกรานต์ฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ หมูแม่ลูกอ่อนนะครับ ดูลูกหมูน้อยนะครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ กินนมอิ่มก็นอนนะครับ นอนหลับกัน สบายตัวเลยครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นอน ดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องเร็วสวัสดีค่ะสาวน้อยนะครับ วันนี้ก็ น่ารักจ้ะดูตูดดูตูด <laughs> สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว วิ่งหนีไปละ นะครับ อันนี้คือแม่มันนะครับ แม่หมูนะครับ ก็ ฟาร์มของเราก็นะครับ มีเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ ก็ เราก็ถือว่าควบคุมโรคได้ดีนะครับ ก็ ไม่มีโรค ยังไม่มีโรคอะไรเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีทุกตัวนะครับดูจาก นะครับ ดูความน่ารักของเขานะครับ เขาเล่นกัน หยอกล้อกัน ระหว่างนี้แม่หมูเขาก็จะนอนพักผ่อนนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งให้นมลูกเขาไป นะครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่นอนพักผ่อนนะครับ คุณลูกก็จะเล่นกัน บางตัวก็นอน นะครับ ดู ก็นอนเล่นกัน น่ารักไหมทุกคนนะครับ อันนี้คือ เราก็จะเปิดน้ำหยดให้นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ น้ำหยดก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ น้ำหยดนะครับติดกับ เดินสายท่อน้ำนะครับ แล้วก็เปิดให้มันไหลให้เขานะครับ เพราะว่าอากาศร้อนแม่หมูเขาก็จะ เครียดนะครับ หรืออาจจะช็อกได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้มีพัดลมนะครับ ก็จะเปิดพัดลมให้ นะครับ เปิดพัดลมให้แล้วก็ ปึ๊บมาที่น้ำหยดนะครับ แม่หมูเขาก็จะนอนแบบสบายใจ นะครับ โดยที่ไม่เครียดนะครับ เพราะว่า ใช้พลังงานเยอะเพราะว่า <laughs> ลูกหลายตัวนะครับ คอกนี้ประมาณ 12 ตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์แลนเรดนะครับ แม่แลนเรดนะครับ พ่อเป็นดูล็อกนะครับ สังเกตสีหมูจะสองสีนะครับ แม่สีขาวพ่อสีแดงนะครับ ลูกออกมาก็จะเป็นหมูสองสีแบบนี้นะครับ น่ารักชะ ดู ดู ดูเขาเล่นกัน เด็กๆเขาเล่นกัน ยังไง แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า เห็นไหมออดอ้อนไหม <laughs> อยู่ในฟาร์มก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า หมูมันบางตัวมันก็จะเสียงดัง โอเค ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ของฟาร์มเราก็ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปนะครับ ให้ความรู้เรื่องการเกษตร เรื่องการเลี้ยงหมู เรื่องการทำปศุสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กด Subscribe กด ติดตามไว้เยอะๆนะครับ ก็เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นข้อมูลนะครับ ก็สำหรับสงกรานต์ฟาร์มก็สวัสดีครับ